ไปกินซาชิมิปลาไทยสดๆ เนื้อเด้งๆ ริมทะเลพัทยาที่ร้านไต๋อวนนาจอมเทียนซอย8กัน ที่เนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นร้านลับ แต่ตอนนี้กลายเป็นร้านดังไปแล้ว ใครมาพัทยาก็ต้องมาชิม แต่แนะนำให้มาเช้าหน่อยนะ เพราะถ้าเริ่มสายคิวจะเยอะมากจะต้องรอนานนิดนึง เมนูเด็ดของที่นี่จะเป็นพวกซาชิมิเพราะวัตถุดิบเขาสดทุกอย่าง อย่างปลาหมึกเนี่ยก็คือเป็นๆ ถ้าเราสั่งก็เดินไปเลือกได้เลย ว่าอยากกินไซส์ไหน ส่วนปลาดิบก็แล่กันสดๆ จานต่อจาน ที่เราสั่งมาจะเป็นซาชิมิรวมปลาไทย 3 อย่าง ซึ่งชนิดของปลาก็ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นทางร้านเขาได้ปลาอะไรมาบ้าง บอกเลยว่าปลาไทยเนี่ยอร่อยสู้ปลาญี่ปุ่นได้สบาย ส่วนปลาหมึกซาชิมิก็ดี เนื้อสดหวานกรอบ เอามาจิ้มโชยุวาซาบิคือเข้ากันมากๆ หรือจะเป็นเอ็นหอยจอบซาชิมิก็เลิศ ส่วนจานเนี้ยตำสายบัวทะเล ปลาร้าเขานัวใช้ได้อยู่นะ ถือว่าผ่านเลย และเมนูสุดท้ายเราสั่งกุ้งเผามา เพราะอยากเอามาลองทำข้าวหน้ากุ้งแกะแบบที่เขาฮิตกัน อาจจะดูเลอะไปหน่อยแต่อร่อยมาก เอาเป็นว่าถ้าใครจะมาพัทยาแล้วมีเวลาเยอะหน่อย มาร้านนี้ได้เลย เด็ดจริง